สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าพาเข้าครัว Grandma Kitchen มาชวนเพื่อนๆทำขนมไทยรับลมหนาวอย่างขนมบัวลอยกันค่ะ ครั้งนี้นะคะแพทก็เพิ่มขนมบัวลอย โดยทำจากแป้งข้าวเหนียวดำนะคะ บอกได้เลยว่ามีกลิ่นหอมนุ่มหนุบหนับมากๆเลยค่ะ สูตรนี้นะคะแพทก็ได้มาจากตำรับขนมของไทย โดยอาจารย์ทัศนีโรจนไพบูลย์เช่นเคยค่ะ แพทปรับสูตรเล็กน้อยนะคะ สูตรนี้เนี่ยนุ่มหนุบหนับไม่บวมน้ำนะคะ เราไปดูสูตรและวิธีการทำกันเลยค่ะ สำหรับการทำบัวลอยนะคะ สูตรนี้เนี่ยก็มีความยากระดับ 3 เต็ม 5 ความยากเนี่ยก็อยู่ที่การที่เราเนี่ยนวดแป้งให้ได้ที่นะคะ เพื่อนๆอาจจะต้องค่อยๆทยอยเติมของเหลวนะคะ แล้วก็สัดส่วนของเหลวเนี่ยอาจจะเพิ่มหรือลดลงจากสูตรได้เล็กน้อยนั่นเองค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามนะคะ ก็สามารถเข้ามาถามในคอมเมนต์หรือว่าเข้าไปถามในเพจ Facebook ย่าพาเข้าครัว Grandma Kitchen ได้เลยนะคะ แพทก็จะรีบมาตอบนะคะ ไขทุกข้อข้องใจให้เพื่อนๆได้เลยค่ะ มาเริ่มจากการทำน้ำใบเตยสูตรเข้มข้นกันก่อนเลยค่ะ แพทใช้ใบเตยหอมนะคะ 10 ใบ นำมาตัดเป็นท่อนๆค่ะ แพทก็จะแบ่งครึ่งหนึ่งนะคะ นำมาปั่นก่อนนะ ใส่น้ำเปล่าไปประมาณ 100 กรัมค่ะ ใช้เครื่องปั่นที่เป็นเครื่องปั่นผลไม้ หรือว่าจะเป็นเครื่องปั่นมือแบบนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ เสร็จแล้วเราก็ทยอยเติมน้ำนะคะ จนกว่าเราจะปั่นตัวใบเตยได้ละเอียดดี แล้วก็นำมากรองค่ะ บีบใบเตยให้แห้งเลยนะคะ ได้มาเป็นแบบนี้ อันนี้จะเป็นการปั่นรอบแรกนะคะ เสร็จแล้วเรานำน้ำใบเตยที่เราได้นะคะ ส่วนแรกเนี่ยนำมาใส่กับใบเตยที่เหลือค่ะ แล้วก็ปั่นค่ะ วิธีนี้นะคะ เราก็จะได้น้ำใบเตยสกัดเข้มข้นสีเขียว แล้วก็มีกลิ่นหอมค่ะ นำมากรองนะคะ รอบแรกด้วยกระชอน บีบให้แห้งนะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำมากรองด้วยผ้าขาวบางอีกครั้งหนึ่ง จะได้น้ำใบเตยนะคะ ที่มีความเข้มข้นหอมนะคะ สีเขียวสวยเลย นำมาทำอาหารไทย ขนมไทยได้หลากหลายประเภทเลย สำหรับแป้งตัวแรกที่แพทจะนวดนะคะ จะเป็นแป้งตัวสีขาวนะ ใช้แป้งข้าวเหนียว แป้งมันนะคะ ใส่ลงไปคนให้เข้ากันดี ใส่น้ำร้อนจัดนะคะ ทยอยใส่ลงไป แล้วก็ใช้ไม้พาย คนให้แป้งกับน้ำนะคะ เป็นเนื้อเดียวกัน แรกๆเขาจะยังแห้งๆอยู่นะคะ เราใช้มือนะคะ ที่ล้างสะอาดดีแล้วเนี่ย นวดแป้งนะคะกับน้ำ เสร็จแล้วนะคะ ทยอยเติมน้ำเย็นลงไปค่ะ ให้เราทยอยใส่นะคะ จะไม่เทพรวดเดียวนะ เราจะดูเนื้อสัมผัสของแป้งนะคะ ให้เขามีความนุ่มนะ ไม่แห้งไม่สากนะคะ นวดไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าแป้งแห้งไปเราก็เติมน้ำเพิ่มนะคะ ทีละช้อนโต๊ะ แต่ถ้าแป้งนะคะ มีความแฉะเกินไปให้เพื่อนๆนะคะ ทยอยใส่แป้งค่ะ ใช้เป็นแป้งข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็นวดจนเขาไม่ติดภาชนะ ไม่ติดมือ มันวาวนุ่มแบบนี้ค่ะ ก็ถือว่าใช้ได้นะ เราสามารถเก็บแป้งนะคะ ในกล่องปิดฝาให้มิดชิดนะ แล้วก็มาเตรียมแป้งตัวต่อไปกันเลยค่ะ สำหรับแป้งข้าวเหนียวดำนะคะ แพทก็จะใช้ แป้งข้าวเหนียวขาวครึ่งหนึ่งนะคะ แป้งข้าวเหนียวดำครึ่งหนึ่ง แล้วก็แป้งมันสำปะหลังค่ะ คนให้เข้ากันดี หลังจากนั้นเราก็ทยอยใส่น้ำร้อนจัดนะคะ คนด้วยไม้พายให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ใช้มือที่เราล้างสะอาดดีแล้วนะ นวดแป้งให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ตอนแรกๆเขาจะแห้งหน่อยนะคะ เราก็ทยอยใส่น้ำเย็นลงไปค่ะ ใส่ทีละช้อน2ช้อนนะคะ ให้เนื้อแป้งเนี่ยนุ่ม เวลาเรานวดเนี่ยเขาจะนิ่มไม่สู้มือนะคะ แต่ก็ไม่เละนะ พอแป้งเรามันวาวนะคะ ไม่ติดมือไม่ติดภาชนะนุ่มดีแล้ว ก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ มาทำแป้งบัวลอยใบเตยกันต่อเลยค่ะ เราก็ใช้สูตรเดิมนะ ใช้แป้งข้าวเหนียวขาวค่ะ แป้งมันสำปะหลังผสมกัน เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำร้อนจัดลงไปก่อนนะคะ คนผสมให้แป้งกับน้ำพอเข้ากันดี แล้วเราก็ใส่ตัวน้ำใบเตยสกัดเข้มข้นที่เราทำไปตอนแรกนะคะ ทยอยคนค่ะ ให้เขาเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วเราก็ใช้มือที่เราล้างสะอาดดีแล้วนะคะ นวดแป้ง ถ้าเกิดน้ำน้อยไปนะคะ ก็ให้เติมน้ำใบเตยนะคะ ที่เราสกัดเผื่อเอาไว้นะ นวดจนเขานุ่มนะ ไม่ติดมือ ไม่ติดภาชนะ มีความมันวาวแบบนี้ ก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะ เราก็จะทำบัวลอยฟักทองกัน นำฟักทองไปปอกเปลือกนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นกำลังดี ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไป นำไปนึ่งนะคะ ในน้ำเดือด จนเขาสุกนะ นิ่มดี แล้วก็นำมาบดแบบนี้เลยค่ะ บนกระชอนนะคะ เขาก็จะได้เนื้อที่ละเอียดนะคะ แล้วก็เสร็จเร็วด้วยนะ ขณะที่ฟักทองยังร้อนๆอยู่เนี่ย เราก็ใส่แป้งข้าวเหนียว แล้วก็แป้งมันนะคะ ลงไป คนผสมให้เขาเข้ากันค่ะ ถ้าเกิดว่าตัวแป้งนะคะ มีความแห้งเกินไป ให้ทยอยเติมน้ำร้อนนะคะ ทีละช้อนจนเขาเนี่ยมีเนื้อที่นุ่มนะคะ แต่ว่าไม่เละนะ เสร็จแล้วเราก็นวดค่ะ จนเป็นเนื้อเดียวกัน มีเนื้อมันวาว มีความนุ่มไม่ติดมือไม่ติดภาชนะค่ะ ถ้าแป้งของเราเละเกินไปนะคะ แฉะเกิน ก็ให้เพื่อนๆทยอยเติมแป้งข้าวเหนียวทีละช้อนนะคะ จนเป็นเนื้อที่นุ่มแบบนี้เช่นกันค่ะ แป้งที่เรานวดเสร็จทั้งหมดนะคะ เราจะใส่กล่องปิดฝาให้มิดชิด หรือว่าห่อนะคะ ในผ้าขาวบางที่เราบิดหมาดมาแล้วนะ เขาจะได้ไม่แห้งค่ะ แพทก็จะแบ่งแป้งนะคะ นำมานวดอีกนิดนึง เช็คดูนะว่าแห้งเกินไปไหม ถ้าแห้งไปเราก็พรมน้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำมาปั้นเป็นเส้นๆแบบนี้ แพทจะใช้มีดนะคะ ตัดให้เขาเป็นชิ้นเท่าๆกันก่อน ทยอยทำทีละนิดนะคะ เดี๋ยวแป้งจะแห้งก่อนนะ พอเราได้เป็นชิ้นที่ใกล้ๆเคียงกันนะคะ ประมาณนี้ แพทก็จะนำมาคลึงค่ะ เป็นลูกกลมๆ เราจะคลึงนะคะ ให้เขาเป็นเนื้อแน่นๆเลยนะ เป็นกลมๆไม่แตกนะ ถ้าแป้งที่เราคลึงออกมายังแตกอยู่นะคะ มีรอยแตกนะคะ แปลว่าแป้งแห้งไปนะ ก็ให้เพื่อนๆเติมน้ำนะคะ ประมาณ1ช้อนแล้วนวดให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ให้เนื้อแป้งนิ่มลงนะ แป้งที่เราปั้นนะคะ ก็จะได้ประมาณนิ้วนางนะคะ หัวนิ้วนางไม่เล็กหรือว่าไม่ใหญ่จนเกินไปค่ะ พอปั้นเสร็จแล้วเราก็ใช้ผ้าขาวบางคลุมเอาไว้นะคะ ไม่ให้แป้งแห้ง เสร็จแล้วเราก็มาเตรียมส่วนของกะทิกันค่ะ ใช้หัวกะทินะคะ ผสมหางกะทิให้ได้ความข้นกลางๆ หรือจะใช้เป็นกะทิกล่องก็ได้เช่นกัน ใส่น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าว ตามด้วยเกลือค่ะ แล้วเราก็จะใช้ใบเตยหอมนะคะ นำไปล้างให้สะอาดผูกเป็นปมแบบนี้ แพทจะฉีกๆนะคะ ให้เขามีความแตกเพื่อให้กลิ่นของเขาเนี่ยออกมานะคะ เป็นกลิ่นของใบเตยนะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ให้น้ำตาลเนี่ยเริ่มละลายนะ แล้วเราจึงจะนำไปตั้งไฟค่ะ สำหรับกะทิที่เราทำขนมนะคะ เราจะใช้ไฟอ่อนนะ ไม่ใช้ไฟแรง เพราะว่ากะทิของเราจะได้ไม่แตกมันค่ะ พอกะทิเริ่มเดือดแบบนี้ก็ใส่มะพร้าวอ่อนลงไปค่ะ คนให้พอเข้ากัน น้ำตาลละลายดีแล้ว กะทิเดือดอีกรอบนึง เราก็ปิดไฟพักเอาไว้ค่ะ พอเราเตรียมกะทิเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาต้มบัวลอยกันค่ะ นำบัวลอยที่เราปั้นเอาไว้นะคะ คลุกแป้งนวลเอาไว้เนี่ย เราก็นำมาสลัดแป้งนวลออกนะคะ ผ่านกระชอน แล้วก็ต้มในน้ำเดือดจัดค่ะ คนให้แป้งนะคะ แตกตัวออกจากกันไม่เกาะกันนะ ตัวบัวลอยนะคะ เขาก็จะค่อยๆลอยขึ้นมาเมื่อน้ำเขาเดือดจัดๆนะ เราก็ใช้ไฟกลางในการต้มค่ะ พอบัวลอยของเรานะคะ ลอยขึ้นมาจนครบหมดแล้วนะคะ ก็พักเอาไว้ในเตาเนี่ยนะคะ ต้มเอาไว้อีกประมาณ 1-2 นาที แล้วเราก็ตักลงมาใส่ในน้ำกะทิที่เราเตรียมเอาไว้ค่ะ ในส่วนของบัวลอยสีๆเนี่ยแพทจะต้มก่อนนะ ส่วนบัวลอยที่เป็นแป้งข้าวเหนียวเนี่ยจะมีสีเข้มนะคะ เราก็จะมาต้มภายหลัง วิธีการต้มก็เหมือนกันนะ ต้มในน้ำเดือดจัดนะคะ ไฟกลางนะ แล้วก็ต้มจนเขาลอยขึ้นมาทิ้งเอาไว้ในเตานะคะ อีกประมาณ 1-2 นาที แล้วก็นำมาใส่ในน้ำกะทิ เราจะต้มน้ำกะทิต่อนะคะ ประมาณ 1-2 นาทีจนเขาเดือดอีกรอบนึง ให้ตัวบัวลอยเนี่ยเขาซึมน้ำกะทิเข้าไปค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ทำขายนะคะ อยากจะใส่ถ้วยนะ เราก็สามารถต้มบัวลอยนะคะ แล้วก็แช่ในน้ำเชื่อม สัดส่วนน้ำเชื่อมเนี่ย แพทใส่เอาไว้ให้ในสูตรแล้วนะคะ เราก็จะแช่ไว้ในน้ำเชื่อมนะคะ กระปุกหนึ่ง แล้วอีกกระปุกหนึ่งก็จะเป็นน้ำกะทิค่ะ อาจจะต้องชิมรสนะ ลดน้ำตาลในส่วนของน้ำกะทิลงอีกหน่อยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เขาหวานจัดเกินไปค่ะ สำหรับบัวลอยที่เราต้มเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะนำมาโรยด้วยหัวกะทิอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่ให้รสชาติของเขาเนี่ยมีความละมุนขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสูตรแบบตำราโบราณนะ สูตรนี้นะคะบัวลอยของเราเนี่ยก็นุ่มหนึบนะ ไม่บวมไม่อืดนั่นเองค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ช่องย่าพาเข้าครัว Grandma Kitchen ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ